สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทางเซิร์ฟ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH PVX ก็ได้จัดกิจกรรมอีกแล้วนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็คือการต่อสู้ปืนลูกซองยาวนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงสนามของการจัดกิจกรรมแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆก็เข้าไปอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายน้องๆกันนะครับ ตอนนี้น้องๆอยู่ใน Discord รอแล้วนะครับ
เนี่ยลงที่ผมจะได้อยู่ในคลิปอ่ะ
เอาแล้วมาแล้ว มาเตรียมตัวนะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวให้ เอสสี่
อ่ะครับผม
เอส สี่ จุดพูนะ อีกคนอยู่ข้างนอกใครอะ
อีกคนยืนดูแล้วพี่หมดเวลาแล้วปิดประตูแล้ว
อีกคนไม่ไม่เข้าใช่ไหม
ไป
เริ่มเลยน้อง
ปิดประตูแล้ว
ผม
เลยเวลามาจะจะยี่สิบนาทีแล้วน้อง
เลยมาหกนาทีแล้วจ้ะ
ใช่ จุดพูดเลยน้อง มา
เฮ้ยคุณยังคุณ
นับแล้วนะ
ก็ของรางวัลก็จะได้ที่หนึ่งก็จะได้ Element สองร้อยนะ ที่สองก็ได้หนึ่งร้อย ที่สามก็ห้าสิบ
ตอนมาบอกรวมๆแล้ว กิจกรรมวันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
นะ
แล้วนะ
อ่ะครับผม
เริ่ม
หนึ่ง สอง
โอ้ยนี่ใช้ดาบผมอ่ะ
สาม ใช้ปืนนะลูกซองนะ
อะไรเริ่มแล้ว
มันมีคนใช้ดาบ
วิ่งหาแล้วยิงกันเองเลย
ยิงเลย
ไม่เกี่ยวไม่ใช้ใช้ไหมอ่ะใช้ไหมอ่ะ
เออทำไมไม่ยิงกันเลยเนี่ย
มีเม็ดเดียว
ไม่เดี๋ยวไม่เจอว่า
โดนไม่ดิ
ไอตัวสีฟ้าฟ้าตายแล้ว
โดนนะ โอ้ยแสบตา แสบตา แสบตาไม่ได้ เฮ้ย
เปิด
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่ได้แดก เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้สิมันยิงไม่ได้
พี่ตายพี่นี่
สองไป
เหมือนกันนะเนี่ย
ผมจะสลบ
ดูแบบดู
ควรซื้อจริงปืนพี่ต้อมอ่ะ
เออคนซื้อ
พอดีแรก
อ้าว
เราตาย ต้อง
จะเจ็บขา
สี่มาสิ
แถวเจ็บขา
ยิงยากอะดิ
ยิงยากนะบางทีมันเข้าใกล้แล้วมันตีกัน
ใช่
ผมจะสลบ
สองคนนั้นไม่เจอกันอ่ะ
เฮ้ยตกใจหมด
อ๋อสองคนนี้ไม่เจอกันมันเป็นไอ้นี่ ไปอยู่ข้ามฟากกันเนี่ย ไอ้สีฟูกับสีฟูตรงนี้เนี่ย
อยู่ไหนน่ะ
ตอนนี้เหลือประมาณกี่คนน้อง
เฮ้ย ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาไง มึงจะยังไงมึงออกมามึงก็ตาย
มาสิ
ผมฆ่าสี่เลยอ่ะผมฆ่าสี่อ่ะ
มาสิ
อ่า
จะหนีเหรอ
ร้อยเหลือเหลือกี่คนอ่ะ
เหลือสามคน
เหลือสามคนแล้ว
มา
พี่พี่ดูอันดับด้วยนะช่วยมองด้วยนะ
ดูได้น้อง สามคนสามคนนี้ถ้าใครตายบอกด้วยนะ
สามคน หากันเจอหรือเปล่าหากันเจอเอาเจอแล้ว เอาโดน
ไอ้กาฟิลอยู่ปะน่ะ
เจอแล้ว
ยังรอดอยู่กูแอบไว้ไม่มีใครเห็นกูอย่ามาเห็นกู
<laughs>
ฆ่าไปสี่ห้าตัวกูไล่บวกอย่างเดียวเลยแล้วก็ตาย
เนี่ยอยู่คนละรูหมดแล้วน่ะ
ไม่น่าห้าวเลย ไม่น่าห้าวเลยไม่น่าห้าวตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเขาหากันไม่เจออ่ะอีกสองกันดิ
นะ
งั้นนั้นน่ะสองคนน่ะบอกกันแล้ว
เจอกันแล้วแหละ
ชุดก่อนกูแตก กูตาย
ไอ้
อ้าว อันนี้
พี่พี่สีผมได้อันดับที่เท่าไหร่อ่ะพี่
คนนี้ได้ที่สาม
ไม่นะ
สี
ที่สาม
เหลือคนเดียวแล้วพี่
อะไรกันนี่
ก็จะมีสองสามรอบเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันรอนาน
อันนี้ เอฟ ซี สองห้าศูนย์นี่ได้ที่สามนะน้องอันนั้นที่หนึ่งที่สองแย่งกัน
พี่สีผมได้เที่ยวอะไรอ่ะพี่
อ้าวไม่ไหนหมดแล้วน้อง
ผมตาย
เหลือคนเดียวแล้วค่ะ เหลือคนเสื้อเหลือง
แล้วเราอีกคน
อ๋อไอ้เสื้อ
อีกคนใคร ที่สองเนี่ย
ไอคนคนเสื้อเหลืองได้ที่หนึ่งไอ ไอเนี่ยไอไอไอเนี่ยไอม่วงเนี่ยใครวะ
ไอมอนนะใครส่งเสียงด้วย
โอ้ไอไออ๋องมึงเกิดอะไอสัตว์กูรออีกหนึ่งนาทีเลย
คนคนได้ที่สองเมื่อกี้ตายที่สองเมื่อกี้ใคร
ผมไม่รู้อ่ะผมเจอกับไอ้เสื้อเหลืองอะผมตายเลยอ่ะใครไม่รู้
น้องน้องดู
ชีวิต
น้องดูดูศพศพคนไหนอ่ะ
ที่สองไออ่องค่ะพี่
อ๋อ
ไอตัวสีม่วงที่สามที่สามใครไม่รู้อ่ะ
ที่สามน่ะ เอฟ ซี นะน้อง
ใครรู้ตัวว่าเป็นที่สาม
อ่ะ เอฟ ซี ไอ้กาฟิลนี่ เอฟ ซี กาฟิลเนี่ย
เอฟ ซี
ผม
F เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอน้องเมื่อกี้มันเหลือสามคนไม่ใช่เหรอ
เอฟ มันเหลือมันเหลือหลายคนนะแต่ตอนที่พี่บอกว่าเหลือสามคนอะผมยังแอบอยู่เลยอะ
นั่นแหละ เอฟ ซี เนี่ยไอ เอฟ ซี ตายมุมเนี่ยคนที่สามอ่ะ
โอ้โหพี่สีผมฆ่าไปสี่ห้าตัวผมฆ่าไปสี่ห้าคนน่ะ
ผม ผมฆ่าไปหนึ่งตัวผมไม่รู้ฆ่าใคร
เนี่ยน้อง F F C ตัวสีชมพูเนี่ยตอนที่สาม
ไอ้นี่คนที่สามใช่ไหม
ใช่แล้วก็คนคนนั้น
อ่ะ
ไอ้อะไรนะชื่ออ๋องใช่ไหมชื่ออะไร
ไอ้อ๋องมึงได้ที่สอง
แล้วก็คนคนที่ตัวเมื่อกี้ ที่บอกให้พี่ไปฆ่าเมื่อกี้เซตที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
ปืนพี่ตั้มก็แรงหก
งงละ
damage คูณสอง
แรงไหม ไม่ปืนกูไม่แรงเลย
คนคนคนที่เหลือตรงนี้ใช่ไหมได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่หมดแล้วค่ะ
ไอ้เสื้อเหลืองเนี่ย
พี่เดี๋ยวพี่เอารางวัลให้คนที่หนึ่งก่อนนะ
เฮ้ย ผมขอไปเอาศพผมก่อนศพผม
มาคน
เออขอขอยาคูขอยานี่ผมก็คืนก่อน
คนคนที่เหลืออยู่ในนี้ที่หนึ่งใช่ไหมน้อง
ขอของคืนอย่ามาบัง ออกไปจะมาเอาของ ไอ้
มา
เอ้ยไปไหนแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไอ้วาร์ปวาร์ป
ที่ที่หนึ่งตอนนี้
คนที่ได้อยู่ตรงไหนกันบ้างเอ่ย
ลอง ตายเจอ ตัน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 
คนคนคนที่ได้ได้ของรางวัลเนี่ยเอาเอาตรงไหนดีน้อง
เฮ้ย
แน่ผู้หญิงเนี่ยโดนผมยิงแล้วก็ไอ้ตัวเนี่ยโอ้โห
ผม
ตรงเนี้ยนาวเลยที่ผมยิงอ่ะ
ถ้าถามว่าเสื้อถ้าถามว่าตัวม่วงใคร ไม่ต้องถามเลย ผมเอง
อ่ะเดี๋ยว
น้อง
คนคนที่ได้ที่หนึ่งได้รางวัลก็มามาเอาที่พี่ คนอื่นห้ามเก็บนะ
ที่ค่ะ ไม่งั้นแย่งกันแน่นอน
เออไปที่หนึ่งไปออกมาก่อนดิออกมาใครไม่ใช่ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมาเก็บก่อนนะ
กูนี่แหละไม่ใช่ที่หนึ่ง
อ่าเสื้อเหลืองค่ะได้ที่หนึ่ง
คน
แล้วผมที่เท่าไหร่ไม่มีที่
คนนี้ใช่ไหม
เออผมตัวนี้เสื้อเหลืองแล้วก็ใครลุมก็ไม่รู้อ่ะแม่ง
ที่ที่หนึ่งส่งเสียงหน่อยได้ที่หนึ่งไหนเนี่ยคนไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันจะยิงไปก่อน
เลย
มันยิงไปก่อน
ที่หนึ่งเสื้อเหลืองอะค่ะ
คนนี้ใช่ไหมอยู่หน้าพี่นี่ใช่ไหม
ใช่
คนอื่นห้ามเก็บนะ
เฮ้ยใกล้อยู่อย่าเข้าไปใกล้ดิ
ไม่มันมีคนนอกมาด้วยหรือเปล่าคนที่ไม่อยู่ในลิสต์อะ
อ่ะ เก็บนะที่
อย่าไปเก็บของเขานะ
เฮ้ย
ที่หนึ่งเก็บนะ
อะไรเนี่ย
น้องดูเลยนะ
ที่หนึ่งไอ้เสื้อเหลืองเก็บให้ทันนะ
เก็บ
เก็บ
มาที่สอง
เออ แล้วก็คนตัวม่วง
ที่สอง
คนได้ที่สอง
ใคร
ที่สองมา
ใคร
คนตัวม่วงไอเอฟซีอ่ะ
เอฟ ซี มา
ได้ที่สอง
เอฟ ซี ที่สามน้อง
อ่าที่สามเหรอแล้วที่สองใครอ่ะ
ผม
เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้มันคนคนไหนที่น้องว่าตัวไหน เพราะเพราะเอฟ
คนที่สามอะ คนที่สามคนเสื้อสีชมพูอ่ะ
เสื้อสีชมพู
ไม่ใช่ผม
ไอ้นี่เหรอ
ผมตัวชมพู
ก็ชมพู
อุ้ยที่ต่อยนั่นน่ะ S I N เนี่ย
คนที่สามคนนี้
อันนี้คนที่สามเหรอ
ใช่
เครียด
ไอคนไอคนที่ได้ที่สองอ่ะคนนี้
คนนี้ใช่ไหมที่สองอ่ะเนี่ยที่
เฮ้ยมันมาปัก
ใช่
นี่หมวกตลกตัวตลกนี้นะ
เขาก็ที่เป็นเป่าใช่
แอดครับผมได้ที่สามครับแอดผมได้ที่สาม
ใครใครได้ที่สาม
แอด
ตัวคนไหน
ผมได้ที่สาม
แต่นี่เท่าที่ได้ดูไอคนเนี้ยได้ที่สามนะ
คนนี้เหรอที่สาม
ไอเนี้ยได้ที่สอง
ไออ่องมัน
เนี่ย
ผมได้ที่สามครับแอดผมได้ที่สาม
ที่ที่โดดอยู่หน้าพี่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
ใช่
อ๋อที่สามเอาไปห้าสิบก่อนนะ แล้วที่สองล่ะที่สองคนไหน
เจ็บไม่ตาย
ที่สองข้างหลังพี่อ่ะ นู่นอ่ะ
ฮะ ผมเหรอ
เก็บ
ไออ่า
เก็บไปยัง
นู่นอ่ะ ไปข้างหน้าพี่ต้อม
เนี่ย
ผมได้ครับ
คนไหนคนไหน เอฟ ซีเอฟ
นั่นอ่ะ
ซี นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
มาตอนนี้ก็แจกของรางวัลนะ ได้ได้ทุกคนได้แล้วนะคนที่ได้รางวัลเนี่ย หนึ่งสองสาม
อืม
ก็กิจ
มันมีรางวัลคนเก็บเยอะปะ
เรียบร้อย ไปแล้ว วันนี้คนน้อยนะแบบเล่นน้อยมาก
คนอื่น ใช่วันนี้คนน้อย
น้อยตรงไหนเนี่ยเต็มเลย
แป๊บเดียวหมด
แล้วนะครับวันนี้ก็ พามาดูการจัดกิจกรรมดวลลูกซองกันนะครับก็
แต่ปืนมันแรงพี่ปืนมันแรง
วันนี้ก็มันจบไว้นิดนึงนะครับประมาณสิบนาทีกว่านะครับ
ใครวะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ
เพราะว่าคน น้อย
วันนี้ก็สวัสดีครับ นี่
วันนี้คนน้อยอ่ะ แป๊บเดียวเอง
ใช่
น้อยนะ